ມື້ນີ້ສີເຂົ້າໃໝ່ມາໃຫ້ເຈົ້າກິນມື້ນີ້
ໂອ້ຍ ຂອບໃຈເດີຫຼານເດີ ຢູ່ດີມີແຮງ ປີໃໝ່ เออ
ດຽວໄປ ເອົາมาก่อน
มาไปเอามาเฮงๆรวย
ปีใหม่ปีเหมือน โอ้ยยังไห้ไม่แต่เข่าอีกแล้ว
ร่ำรวยเออ ดีใจเด้อนะได้กินก็ดีใจเด้อเด้
เป็นของคนปีใหม่
เอออยู่ดีมีแฮง
บ่มียังไห้ได้สีเข่ามาให้ สบายดีพ่อพี่น้องสบายดี FC เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะ วันนี้ว่าดอน กะสีเข่าไปให้ลูกเนาะพี่น้องสีเอาเข่าไปสีให้ลูก ลูกคำตาแหละพี่น้องเพิ่นเป็นอาอีแม่เนาะเพราะว่าตะกี้ตั้งแต่บ่ดอนบ่ทันได้มาเฮ็ด YouTube นี่ บ่ดอนเคยไปเฮ็ดเวียกนำลูกเนาะพี่น้อง เคยไปเจาะน้ำบาดาลนั่นแหละพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้สิเข้าเซ่แน่ก็เลยสิได้ถือโอกาส สีข้าวไปให้เพิ่นเนาะพี่น้อง
ข้าวใหม่เนาะ
ข้าวไหม้พี่น้องเป็นข้าวไหม้เนาะข้าวไหม้ข้าวหอมก็เลยอยากให้เพิ่นกินเนาะ ก็เลยสิสีให้เพิ่น สีไปฝากเพิ่นสองสอบพี่น้องมันเป็นข้าวไหม้นะก็มัน บาละแล้วพอสิยอมสบายดีป่ะลูกนะบ่
สวัสดีป่าลูก
อีหลาสิไปไส
ที่ไปปากแม่
เราก็บ่ได้เฮ็ดนาเราพี่น้องเราซื้อข้าวกินเนาะ
แม่น
แต่ว่า
เอาไปจ้า
เป็นข้าวแซ่บข้าวหอมพี่น้องเอ้ยก็อยากให้ เพิ่นได้กินนำ
เพราะ สำคัญมันก็เป็นข้าวไหม้นี่แหละพี่น้อง
เออ
แต่แบบ มาดอนชี้ให้อีแม่นั่นแหละ อีแม่จักสอบวะอีแม่สามสอบเนาะ สามสอบพี่น้อง
ไอ้นี่
ไปเดี๋ยวเราไปแบซีอยู่พี่น้อง
เอา ดู เออไปใช้แบบนี้เอาเอา
ไป
<laughs> น้องคิงหมุนกล่องเลยบัดนี้เอา ไป
ไป พี่น้องถือดีๆเลย
<laughs> อีไดไปเมื่อเสพล่ะ
ไป พี่น้อง
ไปเฮ็ดหยังเมื่อเส
เดี๋ยวจะไปแบทั้งสีขาวก่อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พอแล้วค่ะ
ไปสีอยู่ห้องสีนี่แหละพี่น้องทางเขาแสะระบำเนาะ บ้านน้องลูพี่น้อง นี่ รับบริการสีข้าวทั่วไปซื้อข้าวเปลือก ขายข้าวว้า ข้าวซองสอบหมู
จืด จู
นี่ สีขาวทางอะไรวะ
มันกึบ อ้าย เอาสิย่อเขาลงก่อนเนาะพี่เนาะ สีก็ใหญ่เต็มเนาะ เขียนชื่อไว้เนี่ยเด้อ เพราะว่าเขามันได้เราต้องเขียนชื่อไว้ <laughs> เดี๋ยวลงกัน
ตอนนี้ก็ไล่ข้าวสารเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องก็สิได้ประมาณ 4-50 โลนี่พี่น้องก็ประมาณข้าวสารสอบหนึ่งที่เขาซื้อในตลาดนั่นแหละ มันก็ประมาณ50โลเนาะ ก็ว่าสิให้เพิ่นหันก็ เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเป็นผู้มีบุญคุณต่อ ครอบครัววรอนพี่น้อง ต่อ ครอบครัวทางบ้านเนาะเพอตะกี้ ก็มีแต่เพิ่นนั่นนะพี่น้อง ที่คอยอันนี้ เวลามีหยังก็
ใส่เพิ่นเบิดหั้นนะ
อาศัยหั้นนะเพราะได้อาศัยลุงหั้นนะพี่น้องแต่ ข้าวตะกี้เพิ่นเนาะ
อ่ะ
คือ
สบายดีปะลูก
บ่รอนมาเอาเมียอยู่นี่ก็ ตอนบ่มีเวียกเฮ็ดบ่มีหยังก็พอดี เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดเวียกนำเนาะพี่น้อง
สบายดีปะลูก
ก็พอได้ไปเจาะน้ำนำเพิ่นน่ะ
นี่
ก็พอได้เงินมา ใช้
ในครอบครัว
ในครอบครัวนี่แหละพี่น้องตอนน้องน้ำคิงออกลูกเนาะตอนแม่น้ำคิงเพิ่นออกลูก ตอนนั้นนั่นแหละ ตั้งแต่พุ่นแหละพี่น้อง2 ปีพุ่น ตั้งแต่ข้าวบ่ทันได้เฮ็ด YouTube พุ่นแหละพี่น้อง เอ้ย <coughs> สิสีเขาไปเพิ่นเนาะพี่น้อง เขาใหม่ ก็ อ้ายอีแม่แหละพี่น้อง เนาะ อันนั้นพ่อว่ากี้นั่นแหละที่เพิ่นเฮ็ดเทือนเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เรือนหรือบ่เนาะ แต่ว่าสิก็บ่ได้บอกเพิ่นเนาะจักเพิ่นสิอยู่เรือนหรือบ่ บ่อยู่เรือนก็ให้ป้าหั้นละ ป้ากับลุงนั่นแหละพี่น้องเบิดสองนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> ไป
เดี๋ยวเราไปพอกันอยู่เพื่อนนั่นน่ะนะ
ไก่สามเทื่อ นี่ฮอดแล้วฮอดแล้ว จะลุงกับป้าสิอยู่จะบ่นะ อันนั้นบ่อยู่จ้ะ บ่อยู่ก็ทิ่มไว้นี่ละ
เราสิไปใช่เราบ่อยู่
ไปเวียกแล้ว
ไปเด้อ
ไกลนี่ล่ะ หมู เอาอยู่ หมู ไม่ใช่ ป้ากับลุงอยู่ บ่อยู่ แล้วไปไหน แล้วบ่อยู่
โดยอีหยังวะ เอาของ
แล้วบ่อยู่พี่น้อง
บัดมาเฮาก็สิแวะอีกแล้วแวะเอาของให้เราหั่นดิหรือว่าถ้าเรามาเอาผัว
เออ มาจากแม่เนาะ
อะ
ป้ามาก่อนพี่น้องเอ้ยมาจากแม่จ้ะ
เราบ่อยู่เพราะว่าเรามาเซคือกันเนาะ ไปขึ้นรถลูก
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับจากเซ่เนาะพี่น้องจากปากเซ่ แล้วก็จะเอาอันนี้ไปให้ป้าเลยเนาะพี่น้อง อันนี้
แม่น้ำคิงสั่งมาขายเนาะพี่น้อง
แม่นพี่น้อง เนี่ยป้าเพิ่นสั่งน้ำชุดหนึ่งพี่น้องเอ้ยกับอันนี้
วิตามิน แม่น คอลลาเจนเนาะ
เออสั่งคอลลาเจนน้ำ
อยู่ไทยหั่นเพิ่น
เพิ่นสิลองเอาไปกินเบิ่งเนาะ
กินดี
แม่น้ำคิงเพิ่นกินอันนี้พี่น้องเอ้ย
กินน่ะเห็นผลดีเนาะพี่น้องก็ได้อยากเอาลองมาขาย
กิน เพิ่นสั่งมาขาย
แต่ว่า FC อยากสั่งน้ำสั่งได้เด้อ
แม่นอยากสั่งน้ำเพิ่นก็สั่งได้เนาะพี่น้อง
อยากอุดหนุนหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง
อยากอุดหนุนอยากอุดหนุนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ชุดหนึ่งก็บ่แพงหรอกพี่น้อง990
แต่ว่าทางไทยเนาะเพิ่นจะรู้จักดีเนาะเพราะว่ามันจะมี FC คอมเมนต์มาคือกันนะ
เออ ใช้อะไรมา 990 บาทพี่น้อง
นี่เด้พี่น้องเป็นสูตรนี่เนาะ
มันจะมี ตัวสีนั่นน้ำสีชมพูน้ำนี่สองกล่องพี่น้อง990มันได้สองกล่องพี่น้อง
สูตรละ990เนาะ
สองอันนี่บ่แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่
อะ
สีอันเดียวกันนี่บ่
หรือว่าถ้าอยากเอาแต่สีฟ้าก็ได้
อ๋อ
หรือว่าถ้าอยากเอาแบบผสมสีก็ได้
อ๋อ
เอาแต่สีบัวก็ได้แต่ว่า990อะไรสองกล่องเนาะพี่น้อง
อ๋อชุดหนึ่ง990ได้สองกล่องเพิ่นว่า
เลย
เออ
กับอันนี้น้ำ
วิตามินซีเหรอ
อันนี้ วิตามินซีโดยเปิดกำลังจัดโปรเนาะ
อ๋อ
สองกล่องใน390จากปกติกล่องละ300พี่น้องอันนี้หนึ่งแถมหนึ่งเพิ่มอีก90 บาทเนาะใส่
อันนั้นพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เพื่อนป่าพุ่นน่ะ นี่ตอนนี้ก็มาหอดแล้ว มันขึ้นอยู่ไหม
เราว่า ได้ของแล้วขอบใจสำหรับของแถม
ป้ามาหรือเปล่า ยัง
มาอะไรนี่
ท่านมาจับ
มันยังเต็มหลังรถอยู่
โอ้ยนี่แต่เขา
เอาสิเอาอันนี้ให้เราได้ได้
ฮะ เราไปอยู่ใช่เนาะ
อ่ะ
เราแต่ว่าส่งเราตอนแรกวะ
อ่ะ
ฮะ
ก็ไหลคือกันเนาะ
เอาของมาส่งเราเลยเนาะ
อ่ะ
พี่น้อง
เพราะว่าเราสั่งอันนี้นะ เรากับบทันนามาตอนเด็กจังมาอีกนะ
ตอนแรกใช่ไหม
ปะ
ตอนแรกใช่ไหมอีกทีหนึ่ง ฮะ ผู้พ่อเราสำนองพี่น้องเนาะ
โอ้ย
มีแต่ว่ามือแรกพวกพี่น้องจะขี่รถมาส่งแล้วเนาะ
เพราะว่า
เอาเขามาส่งแล้วเลยเพราะว่า
เดี๋ยวของให้กับมุ้ยไฟหูจักเนาะพี่น้อง
แม่น
เพราะเราเป็นคนสั่งเอง
เดี๋ยวตอนแรกผมเพราะว่ามันก็อยู่บ่ไกลปานใดพี่น้องเลย ใกล้ๆกันนี่แหละ ประมาณ 10กว่ากิโลนี่แหละ10
ชี้เนาะ
กิโล20 กิโลนี่แหละพี่น้อง แต่บ่ไกลปานใดเนาะขี่รถมาประมาณ5 นาที 10 นาทีก็ฮอดเลย อ่ะมีแต่ว่ามื้อแลงจะพ้อกันพี่น้อง มื้อเฮาบาดเฮามาส่งเนาะ ตอนนี้ว่าเราจะเอาเขา มาส่งป่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 โมงแล้วพี่น้องบ่ฮู้ว่าเรามาแต่เช้แหละจังหยังโทรไปแล้วก็บ่รับเนาะ โทรไปก็บ่เราบ่รับซะ ก็เลยเอามาเลยซะ มีแต่ว่า คันบ่พอเราก็แม่น เอาลงให้เราเลยเนาะ ไปละ มันทันไหนมา
หอดเด้
มันทันไหนมาเอาจากประตูยังปิดอยู่
โอ้เราคือไฟสิไฟคัก
ฮะ
ก็คือไฟคักค่ะ อันนี้กำลังมาหอด
ไม่มาอะไรอีกเนาะ
<laughs> อ่ะ
ฮะลงเลย
เวลา โอ้หมุนกล่องไว้โพด
ฮะ
หมุนกล่องไว้โพดบางอย่าง
โอ้มากินข้าวพอดีเนาะ จิม สบายดีล่ะ สบายดีก่อน สบายดีป่ะลูกกันดิ โอ้จากซื้ออันนี้ลูกเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย พากันมาสิบ่ป่ะ
เบิกเติบเลยเด็ดอยู่แกงใหม่กินสบายดี
บ่
กินข้าวแกงหน่อไม้
ไอ้ยังกิน
แล้วกันมาจะใส่
มาแกงมาใหม่ที่เป็นไรมาที่เขา
ฮะ บ่ได้ไปใช้
เนี่ยเขาเห็นมันจะเที่ยวสองเขื่อน
แม่กินข้าว แกงหน่อไม้แซ่บๆ
มื้อนี้สีขาวไหม้มาให้เจ้ากินมื้อนี้
โอ้ยขอบใจเด้อดานเด้ออยู่ดีมีแห้งปีใหม่เออมาไปเอามา
เดี๋ยวไปเอามาก่อน เออซื้อกล่องนี้นะ
ไป
ลุงไปใช่นี่
เขาอันนั้นบอกเขาหน้าแซ่
เออ
เออก็ดีเด้อ
ข้าวหอมข้าวหอม
โดยอยากได้อีหยังฮะ
เป็นอย่างเห็ดแม่หมดแล้ว
รถก็บ่
มีสองสอง
ดีเลย
เอาไปใส่
นี่แหละเงินตัว เครื่องที่
อ่ะ
ป้าไม่ป้าไม่อยู่ป้าไม่
ตะกองกระสานย่างสะ
นี่วะ
มาพวกนั้นแหละ
เนี่ยเอาเองเลย
ขอบคุณได้หลาย
เขาไม่ข้าวอยู่เลย
ขอบใจได้หลาย
ข้าวอยู่ ได้เขาจ้ะ
แกงหน่อไม้
เด้ เด้นางแม่
เอาเลย
มึงแกหน่อยข้าวแต่ว่านี่ ข้าวสิบ่ได้ข้าวนั่งไหม
เอาง่วงให้นะที่แม่
เออบ่ทันได้
ไม่อยู่เพื่อน
งานเขาเห็นง่วงแพง
อันนี้ยังยอมกิน
น่าอีหยังกิน
แกงหน่อไม้
อีหยังน่ะ
แม่ถึงไหนมันจะเชะ
นี่
พากันนั่นที่มันดอน
อันนั้นก็
เออ
ตอนนี้ก็แล้วเนาะพี่น้องเหมาะไม่เท่าไหร่
วิตามินซียำกินจะซื้อซองสองมาแถมมา
ต้องไปหนึ่งเบิ่งเด้อเท้าอยู่หรอกเขาไม่งามอยู่
ขอบใจเด้อ ดีมีแหงปีใหม่ปีเมืองขอบใจ
เออปีใหม่ปีเหมือนโอ้ยยังหายไม่แต่เข่าอีกแล้ว
เออดีใจเด้อนะได้กินก็ดีใจเด้อ
เป็นของคนปีใหม่เออบ่มียังไห้ได้สีขาวมาให้
<laughs>
เออมาบ่พอรุ่งพี่น้องมื้อนี้
บ่พอ
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเพิ่นเนาะไป
เราบ่
เขาก็สิได้เมื่อแล้วว่าเออ
ใจ
ตอนนี้กำลังเดินทางมาเนาะพี่น้อง ก็ส่วนคอลลาเจนก็เอาให้เนาะเรียบร้อยนะพี่น้องรับสั่งนำชุดหนึ่งพี่น้อง ก็ชุดหนึ่ง990เนาะ
1,990 บาท
กับอันนั้นน้ำยัง วิตามินซีเนาะ
วิตามินแม่
สองกล่อง
สองกล่อง
ชุดหนึ่งคือกัน
แม่
390กับพอดีเป็น
390
1,380
1,380
ก็ แม่นพี่มันกินประจำเนาะพี่น้องเพิ่นเราเอามากินเห็นมันเห็นผลดีเพิ่นก็ได้เอามาขายน้ำนะพี่น้อง
เราเอามาขายเนาะพี่น้อง
ไปจนใจก็อุดหนุนได้เนาะพี่น้องลองเอาไป กินเบิ่ง
ว่า FC ท่านใดที่แบบว่าเคยกินมาสันซา
พี่น้อง เออ
ก็เห็นผลว่ามันดีสามารถสั่งแล้วไปกินได้เด้อแบบว่าอยากซอยหั้นนะอยาก
อุดหนุนนะเนาะพี่น้อง
แม่
เป็นรายได้เสริมเนาะพี่น้อง <laughs> เอาเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้เนาะเดี๋ยวได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง
สบายดี